NUBWO X30 Terminator มันมีดีอะไรทำไมปัจจุบันมันยังขายดีฮิตติดลมขนาดนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังครับ NUBWO X เนี่ยบอกเลยนะครับว่ามันมีคีย์บอร์ดให้เลือกเนี่ยหลายรุ่นมากๆ ปัจจุบันก็ออกมาหลายรุ่นมากเช่นกัน แต่มันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งครับ ไม่รู้ว่ามันจะขายดีอะไรขนาดนี้นะ คนถามหาเยอะมากๆ ไม่ขาดตอนเลย ออกมากว่า 4 ปี แต่ยังฮิตขนาดนี้ก็คือรุ่นนี้ครับ NUBWO X30 Terminator ฮะ หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่บ้างนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังอีกรอบว่าทำไมคีย์บอร์ดตัวนี้มันถึงฮิตติดลม เริ่มกันที่ภาพรวมของคีย์บอร์ดก่อนเลยแล้วกันนะ อย่างแรกคือเรื่องของขนาดของมันครับ เป็นแบบ full size 100%มีครบทุกปุ่มเลยตั้งแต่ปุ่มตัว F ลูกศรและ numpad นะครับ เป็น layout ที่ตอบโจทย์ทั้งเกมเมอร์และก็ผู้ใช้งานทั่วไปเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายทำงานนะพลาดไม่ได้เลยกับการใช้งานปุ่มตัวเลขใช่ไหม อีกอย่างคือขนาดของคีย์บอร์ดแบบ full size อย่างเงี้ย ปัจจุบันมันหาค่อนข้างที่จะยากมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าหลายเจ้าเนี่ยเขาเริ่มจะนิยมทำเป็นคีย์บอร์ดไซส์เล็กลงมาบ้าง 75% 60% อะไรอย่างนี้นะฮะ มันอาจจะไม่ตอบโจทย์สายทำงานหลายคนไง ฉะนั้น X30 มันจึงเป็นทางเลือกที่นิยมอยู่มากของเหล่าวัยทำงานครับ อย่างต่อมาที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยของรุ่นนี้คือเรื่องของโหมดไฟ RGB ของเขาครับ บอกเลยว่าเด่นสะดุดตามาก โดยเฉพาะยิ่งสีขาวนะผมบอกเลยโคตรสวย เดี๋ยวหาว่าขี้คุยผมเสียบไฟให้ดูดีกว่า นี่เลยครับผมโหมดไฟจาก X30 ตัวนี้มันเลยทำให้คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเวลาไปอยู่บนโต๊ะคอมของเพื่อนๆเนี่ยมันจะดูดีมีสไตล์ขึ้นมาอย่างมากเลย มันก็เป็นเพราะตัวโหมดไฟของตัวนี้นี่แหละแถมมีให้เปลี่ยนหลายโหมดมากเลยนะ X30 จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังฮะ หรือแม้แต่ตัวของไฟข้างแบบเนี้ยมีไว้แบบนี้ก็เท่ไม่แพ้ใครนะสำหรับรุ่นเนี้ยแถมดีไซน์ของคีย์บอร์ดนะเป็นแบบปุ่มลอยครับผมสามารถทำความสะอาดได้ง่ายมากๆ กดพิมพ์ก็ง่ายใช้งานก็ง่าย แถมวัสดุของตัวคีย์บอร์ดนะดูหรูมากๆนะครับทุกคนดูแบบพรีเมียมจัดๆแม้จะเป็นแบบพลาสติก ABS แต่ก็มีแบบอลูมิเนียมแซมๆเข้ามานะทำให้ตัวคีย์บอร์ดมันดูมีความหรูมากครับซึ่งค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆ ใช้งานได้นานเลย และก็ในส่วนของสวิตช์เนี่ยเป็นแบบ Mechanical Keyboard นะครับผมหลายคนก็ชอบอยู่แล้ว feeling การกดที่พิมพ์แบบสนุกสนุกมันๆเร้าใจเร้าใจ โดยสวิตช์ที่ใช้บนคีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นของ Outemu Switch นะครับผมค่อนข้างจะมีชื่อเสียงอยู่นะ ให้ feeling การกดที่คล้ายกับ Cherry MX นะครับพิมพ์สัมผัสสนุกมากกดสนุกกดมัน แถมมีเรื่องแต่ Blue Red Brown เลยนะครับผมในสมัยก่อนนะตอนออกมาใหม่ๆแต่ปัจจุบัน Official เหลือแค่ Blue กับ Red Switch นะครับส่วนรายละเอียดของคีย์บอร์ดตัวนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปนี้เลยนะครับผมรวมไปถึงตะกร้าสินค้าด้วยนะครับสามารถกดไปดูเพิ่มเติมได้ที่ข้างล่างเลยนะ อีกอย่างคือปุ่ม Keycap ของรุ่นนี้นะครับผมมีไฟทะลุแบบนี้นะทุกคนไฟทะลุสวยๆงามๆแบบนี้เลย แถมทำมาแบบเนียนกริบด้วยนะ เป็นรูปแบบ double shot นะครับผมทนทานผิวสัมผัสดี แล้วก็ตัวหนังสือลอกยากมากๆ และที่ขาดไปไม่ได้ครับ นั่นคือเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ตัวนี้มีให้ใช้งานด้วยนะสำหรับสายเกมเนี่ยอยากใช้งาน macro setting ปุ่มไฟต่างๆ มีครบเลยตัวนี้รับจบได้เสมอ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ของรุ่นนี้ก็คือตัวนี้ครับเขามีที่รองข้อมือมาให้ในตัวฮะแบบ built-in นี่ทำให้คีย์บอร์ดมันดูแบบดูแพงอ่ะทุกคนคือหลายคนที่ซื้อตัวนี้ไปไม่จำเป็นต้องซื้อที่รองข้อมือเพิ่มเติมเลยนะครับเพราะว่าเขามีมาให้ในส่วนนี้นะ หากใครไม่อยากใช้งานก็สามารถพับเก็บได้อย่างนี้เลยนะครับ สะดวกมากๆ ถือว่าเป็นของดีที่ X30 เขามอบให้กับทุกคนนะ ฉะนั้นหากฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้เป็นข้อๆแล้วกันว่าแต่ละข้อของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ย จุดเด่นที่น่าสนใจที่ทำให้ยังฮิตติดลมขนาดนี้นะครับ มีอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งเลยคือเรื่องของดีไซน์และวัสดุครับ มีความดีและก็พรีเมียมมากๆ 2 คือไฟ RGB สวยโคตรๆ3ครับเป็น Mechanical Keyboard ที่กดสนุกมือ ทั้ง Blue และ Red Switch เลย 4 คือเขามีที่รองข้อมือมาให้ 5 คือมีซอฟต์แวร์มาให้ปรับใช้งานนะครับ และสุดท้ายครับ ที่สำคัญที่สุดคือราคาครับ ค่อนข้างจะถูกมากๆ สมเหตุสมผลกับฟังก์ชันต่างๆ และก็ดีไซน์ที่เขาให้มาแบบพรีเมียมเลย ใครที่สนใจ NUBWO X30 ตอนนี้มีวางจำหน่ายอยู่นะครับผมสามารถหาซื้อได้ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะ หรือหากใครไม่สะดวก ด้านล่างคลิปนี้กดได้เลยนะครับ ส่วนใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเรา NUBWO X Official ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ